สำหรับในวันนี้นะครับจตุปัจจัยนะครับไทยธรรมซึ่งสมาคมศิษย์เก่าไทยสุริยะจะจัดถวายท่านเจ้าคุณและก็กับพิธีการบวงสรวงนั้นเราก็จะเราพี่น้องชาวไทยสุริยะอยากจะร่วมบุญกับพวกเรานะครับก็เชิญใส่ซองร่วมบุญนะครับเพื่อจัดพิธีกรรมวันนี้
แล้วก็เนื่องจากมันช่วงนี้
จตุปัจจัยทั้งหมดเนี่ยเราถวายของวัดสุทัศน์นะครับซึ่งจะท่านจะเมตตา
ก็เดินผ่านพื้นที่แล้วก็มาอธิษฐานจิตนะครับว่าช่วงนี้ลูกเองลำบากเหลือเกิน
นะครับ สำหรับพิธีการ
เรื่องลูกแม่
บวงสรวงนะครับและการเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เมื่อครู่
นะครับบนพระวิษณุกรรมในวันนี้นะครับทาง
พวกเราได้ฟัง นะครับ ว่า
สมาคมเองนะครับก็ได้จัด
ลูก ไม่สบายหนัก
ในเรื่องนี้นะครับก็ได้ทำตามประเพณีโบราณนะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ เชิญของพราหมณ์พิธีการพราหมณ์นะครับซึ่งด้านหน้าที่กำลังจัด ท่านบูชาเครื่องเส้นสังเวยนะครับให้กับ เทวดาเทวดาที่
รวมแล้ว ที่นะครับ
จะอัญเชิญลงมาที่มณฑลพิธีแห่งนี้นะครับสำหรับบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ถือว่าเป็น อีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งงานที่
ครับวันนี้ขอบคุณลูกข่ายของศูนย์กรุงเทพนะครับ
ชาวไทยสุริยะร่วมกันจัดทุกท่านนะครับ นะครับสำหรับท่านที่มาแล้วนะครับ
ลูกข่ายมูลนิธิปอเต็กตึงจุดนวลจันทร์
ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำยังไม่ได้ดื่มน้ำยังไม่ได้ดื่มกาแฟนะครับด้านใน
นะครับ นวลจันทร์คุณผู้หญิงมาหรือเปล่าไม่รู้
ก็มีอยู่นะครับ ซึ่งเราถือว่าประเพณีของเรานะครับเป็นประเพณีที่
เมื่อ สองปีที่ผ่านมานะครับ มีเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผมจะพูดอย่างนี้ไม่ทราบ
ศักดิ์สิทธิ์นะครับฉะนั้น ต้องรบกวน พี่ๆน้องๆของพวกเราด้วยนะครับ พิธีการพราหมณ์นะครับก็กำลังจัดท่านบูชา
เราต้องการความเป็นระเบียบนะครับ
ซึ่ง เราจะเห็นว่าเป็นท่านบูชาที่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียม
หันหน้ามาทางหาองค์พระวิษณุ
ของโบราณที่ยึดถือสืบต่อกันมานะครับ
เป็น พี่ๆน้องๆของเราจุดนวลจันทร์ นะครับ
เราก็ยังพยายามที่จะอนุรักษ์ประเพณีของพวกเราเอาไว้นะครับ
เราไม่สั่งก็บอกจุดนวลจันทร์นะครับเดี๋ยวจุดนวลจันทร์จะ จะ กลับมาให้
เป็นของพวกเราชาวไทยสุริยะทุกท่านครับ
นะครับ
สำหรับท่านที่มาแล้วนะครับยังไม่ได้ดื่มน้ำยังไม่ได้เข้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่ไหน
ครับด้านนอกด้านที่อยู่ไกลๆนะครับ
นะครับนะครับนางหงาคาราวาน
เก้าอี้เสร็จแล้วนะครับ
นะครับท่านก็บอกกระซิบมาบอกว่าเฮ้ยวันนี้กูเต็มที่กับพวกมึงแน่ไทยสุริยะเนี่ยอยากเจอมานานแล้วแกจะจัด
เก้าอี้เชิญด้านในนะครับเชิญมาร่วมนั่งกับพวกเรา นะครับ
ขาดตกบกพร่องไม่ได้ครับผมต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับคือเจ้าของมหาลัยศรีปทุมนะครับด้วยประการทั้งปวงนะครับ
บทเพลงอะไร ใหม่ๆของแกนะครับของนางหงาคาราวาน ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติด้วย นะครับ ก็ไม่ไม่บ่อยครั้ง
เรามีวันนี้ได้เพราะเราได้เรียนที่ไทยสุริยะนะครับ
ที่จะไปเล่นกับ ตามโรงเรียนอาชีวะต่างๆ
ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ให้เรามาบวงสรวงกันนะครับ
เพราะนางหงาแกก็ปฏิเสธตลอด นะครับก็ต้องไปอ้อนวอนกันมาครับถึงจะได้มานะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยวันนี้นางหงาเองก็บอกติดคิว
ขอบคุณมากครับ
เชิญนะครับเก้าอี้เราเสร็จแล้วนะครับเชิญมานั่ง
ติดคิวด้วยนะครับก็มาไม่ได้แต่ก็ ก็เลยมาขออธิษฐานจิตกับองค์พ่อพระวิษณุกรรม
เนื่องใน พิธีศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรานะครับ เรียนเชิญครับ
ผลปรากฏว่า เมื่อวันที่ สิบหก นะครับ ซึ่งเป็นวันที่หวยออกนั้น เป็นสิ่งที่ปาฏิหาริย์ว่าเธอผู้นั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวน
ครับสำหรับ
สิบสองล้านบาทนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับความสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ช่างกลไทยสุริยะนะครับ ตาม บันทึกของ
ขององค์
ดรจันทร์พุ่มเมืองปักนะครับท่านได้บันทึกไว้
พระวิษณุกรรมที่ท่านทรงเมตตาให้กับผู้ทุกข์ยากนะครับ
ว่า
แล้วก็มีเรื่องราวอีกหลายเรื่องนะครับซึ่งเมื่อเมื่อสักครู่นี้ท่าน
โรงเรียนช่างกลไทยสุริยะนั้น ถือกำเนิดก่อตั้งด้วย ความริเริ่มของ
รองคณบดีของคณะวิศวกรรมได้
ดรเขต โชติยากรนะครับซึ่งท่านเอง
ได้แจ้งไว้นะครับ ได้เล่าให้เราฟังว่า
ได้ มีดำริว่า
ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายองค์พระพ่อเรามาเนี่ยจากไทยสุริยะเนี่ยก็มีช่างหลายช่างเนี่ยที่พยายามที่จะเข้ามาตกแต่งบูรณะองค์ท่านเนี่ย
ประเทศไทยนี้ควรจะต้องมีการส่งเสริม งานอาชีวะ ให้กับเยาวชน ในช่วงนั้น
แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้จนเป็นผลสำเร็จนะครับเนื่องจาก
ซึ่ง ในช่วงนั้นเอง ประเทศไทยของเรานั้นอยู่ในช่วงกำลังพัฒนา
ปาฏิหาริย์ นะครับหรือ
ยังขาดบุคลากรทางด้านอาชีวศึกษาอย่างมากมายที่จะเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศ
พลานุภาพของท่านด้วยหัวใจ นะครับ จน เรามาเจอช่าง
ท่านดรโชติยากรนั้น
ท่านหนึ่งนะครับท่านก็มีการบวงสรวง
ท่าน
ทำพิธีกรรมที่ถูกต้อง
ได้เล็งเห็นว่า
การบูรณะองค์พ่อพระวิษณุกรรม
การพัฒนาของชาตินั้นนอกจากจะพัฒนาทางทางด้าน
กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละ จะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้ เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร